สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ เพื่อนๆเห็นตรงหลังคานั่นไหม นกพิราบเนาะ ถามกันเข้ามาว่าคลิปเก่าของพี่หายไปแล้ว อยากให้พี่ทำคลิปใหม่ออกมานะครับ วิธีการกำจัดนกพิราบมีอยู่ 3 ตัว เป็นยาพาราข้าว เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวก็สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้เกลือ 1 ช้อนโต๊ะอันนี้ใส่เข้าไปยาพาราที่เราตำเสร็จแล้วใช่ไหม ใส่เข้าไปด้วยไปทำการเติมน้ำอะไร มาทำการ ตากแดดนะ เตรียมวัสดุที่มันมีความหนักแน่นนิดนึงอันนี้เป็นกระเบื้อง ตัวนกพิราบเขาจะมากิน กินแล้วเขาจะเป็นนก กินแล้วเขาจะนกเลยนะ วางไว้อย่างนี้เลย นี่ นกประเภทต่างๆ มากินไม่เหลือนะครับ